ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ นั้นปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีโดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้น Apple ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดีดตัวขึ้นใกล้แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขานรับกับแรงซื้อหุ้นบริษัทผลิตชิปและบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ซึ่งรวมไปถึงหุ้น Nvidia และหุ้นไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Co หรือว่า ที เอส เอ็ม ซี นะครับ หุ้น Apple นั้นพุ่งขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมปีที่ผ่านมาหลังจากที่นักวิเคราะห์ของ Bank of America ปรับเพิ่มน้ำหนักความน่าลงทุนของหุ้น Apple ขึ้นสู่ระดับ Buy จากระดับ Neutral นะครับพร้อมกับคาดการณ์ว่าราคาของหุ้น Apple นั้นจะยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอีกมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า ทางด้านของหุ้น ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปสัญญาจ้างรายใหญ่ของโลกและก็จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐทะยานขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัทเปิดเผยผลกำไรและรายได้ในไตรมาสที่ สี่ ที่สูงเกินคาดพร้อมกับคาดการณ์อีกว่ารายได้ในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะพุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ชิป เอ ไอ ครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนปิดบวกไป หนึ่งจุดห้าสอง เหรียญรับแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันที่แข็งแกร่ง สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีหลังจากสำนักงานพลังงานสากลนะครับหรือว่า ไอ อี เอ แล้วก็กลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมัน โอเปก คาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นนอกจากนี้ตลาดเองก็ยังได้รับแรงหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่ปรับตัวลงในสัปดาห์ที่แล้ว ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะครับปิดบวกไป สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนักลงทุนช้อนซื้อหลังราคาร่วงลงอย่างรุนแรงครับ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนั้นปิดบวกในวันพฤหัสบดีเนื่องจากนักลงทุนช้อนซื้อเก็งกำไรหลังจากราคาทองร่วงลงอย่างหนักติดต่อสองวันทำการนอกจากนี้สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยังคงเป็นปัจจัยสนับสนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยครับทุกท่าน ในคืนที่ผ่านมานะครับกระทรวงแรงงานสหรัฐนั้นเปิดเผยว่าตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลง หนึ่งหมื่นหกพัน รายสู่ระดับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบหก เดือนและก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองแสนแปดพัน รายครับนี่คือทั้งหมดครับนักทุนในการสรุปข่าวเช้าวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เรามีนัดกันที่โรงแรม S หาดใหญ่นะครับ นักลงทุนจะไปเจอกับผมและโบรกเกอร์ Interstellar นะครับได้ในหัวข้อการเทรดทองคำนะครับนักลงทุนระยะสั้นแบบรายวัน ใครที่เป็นเทรดเดอร์สายทองคำอยู่แล้วพลาดไม่ได้นะครับ ลิงก์ในการลงทะเบียนอยู่ตรงแคปชั่นอยู่แล้ว ยังไงฝากนักลงทุนทุกคนด้วยนะ แล้วไปเจอกันนะครับนักลงทุนที่จังหวัดสงขลานะครับ
Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ